ยามอีหลาไปโรงเรียนอีหลาไปกินข้าวจั่งใด
กินข้าว
อุ๊ย โอ๊ย อย่าปาก นี่ละเสียงสัดๆเลย FC อีหลาตาตื่นยบแล้วอยู่ไสล่ะเฮ้ย
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ยินนมาพี่
ไปไสไปไสกันไปไสกัน
มาเบิ่งเลข
โอ้ไปใส่เลยล่ะ
มาเบิ่งเลข
โอ้ยกำลังนอนอยู่สวยมีอย่างนอนเลขอะไรเนาะ
โอ้โอ้โอ้จังว่าตั้งกล้องกับว่าท่านไปเห็นอยู่ไส
เออ
น้องเห็นเลขค่ะกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะคลิปนี้
เดินอ้อมไปไกล
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
กำลังหลับเลย
ใครเพิ่นเห็นอีหยังนั่นน่ะ อีหลาเห็นอยู่ไสแล้ว
นี่เด้ยาย
ตัวไหนล่ะนั่นน่ะ ตัวไหนเห็นตัวไหนมึงดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
152
โอ้152
เจ้า
152
เห็นบ่เจ๊เจ้าส่องมึงดู เห็นบ่ตา
152ว่าซั่น
นี่เด้52
โอ้นี่52
152
บ่152
อุ้ยอีหลีตัวละหั่นน่ะมาเบิ่งโอปอมาเบิ่ง
ไหน โอ้กำลังหลับเลย
อีหลาว่าเห็นเลข
เนี่ย
ไหนลูกเห็นเป็นตัวไหน
152
อุ้ยขอยละขนลุก
152
เอาอีหลาระวังงูเด้อบางหันเจโนดหงยินเสียงอีหยัง
โอ้
ไหนชี้หน่อยลูกโอ้เสียงอะไรไม่รู้
เกาะ เสียงคืองูนี่แล้วว่า
152
152โอ้ตั้งกล้องแทบไม่ทันเลย
บ่ทันก็ยังว่า โอ้ย
เอาอยู่แล้วอยู่เฉยๆก็ดึงเจนุชมา
อีหลามาเที่ยหนึงแล้วแม่นบ่
ไหนหันมานี่หน่อยลูก
เพิ่นมาอันเฮ็ดหยังบูอยู่นี่บางหันนั่นน่ะ
โอ
ส้งสัยสิมาเก็บดอกไม้อยู่ข้างนี่ล่ะเพิ่นได้เห็น โอ้สิให้ใหม่ได้เบิ่งแม่บัวถ่ายรูปไว้จักบาทก่อน
152
สิไปส่องเบิ่ง
นี่หนึ่งนี่ห้านี่สอง
เห็นคือเขาบ่ล่ะเจนุช
152นี่ 152
โอ้
โอ้
นี่เลขสอง นี่เลขห้า
เลขสองอยู่นี่
เออนี่เลขสองของสัตว์
โอ้หนึ่ง
อันนี้ 152
52 เออ
เออจริงด้วย152
152นี่เลขสองนี่เลขห้านี่เลขหนึ่ง
คือเห็นว่ะเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ
สามตัว
อ๋อ
เห็นชัดเลยเด้ นี่ชัดเลย
ว่าเจนุชก็เห็น 152 52ว่าซั่น
เออเห็น 152 แล้วกันน่ะ
โอ้อีหลามาเก็บดอกไม้บ่ว่าหั่นนี่คือเห็น
เห็นชัดเห็น คิดจังใดบุนี่ คิดจังใดจับมือเฮามาแลนมาเสย
ฮะ
อืม
โอ้
เจนุชเจ้าว่าบางหันน่ะอย่ามาใกล้โพนเด้อเจ้าว่ายินเสียงอีหยัง
โอ้ได้ยินเสียงอะล่ะ
มันฮ้องอยู่ไสมาเบิ่งดูนี่
อยู่นี่ล่ะอยู่โพนนี่ล่ะโอ้ขนลุกบ่ล่ะ
อยู่ไสอยู่ในโกนนี่บ่
อืม
โพนนี่ไหนโพนนี่ล่ะ
มื้อนั้นเจ้าเห็นอีหยังก็ตกออกจากโกน เว้าให้ฟังแหน่
ก็สิแม่นงูใหญ่ล่ะ
มันเป็นลักษณะใดเป็นเสียงก่อนบ่
โอ้ โอ๊ยมันก็เสียงดังก่อนนั่นล่ะเสียงดังแล้วมันโดนโลนตุบลงมาเลยแหมโลนลงมาหั้น
โอ้นี่บ่ฮู้นี่บ่
อยู่รูนี่ล่ะ
โอ้ย
งูป่ะเจ๊
ข่อยเหี่ยแตกเบิด
สงสัยงูล่ะตรงรูใหญ่เติบ
เบิ่ง บ่หั้นข่อยก็ไปพ้องูตะปะแหมมันยกคอใส่ข่อยอยู่หั้นแหม
อื
มีหมดเด้อบ่ธรรมดา
ม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เด้อเด้ ถิ่นเพิ่นเดะนี่
อุ้ยขนลุก นี่บ่ในหูนี่บ่
โอ้
แม่น
เบิ่งหันมันฮ้องจั่งใดเจนุช
มัน ดังโอ้โอ้อยู่นี่
เอ้า
เสียงงู
กับแก่หยังคือดังจั่งซั้น
เสียงงู <laughs> ทำไมมันดังอย่างนั้นล่ะ
จักเสียงอิหยัง
เอาฮ้องฟังใหม่
ฮะ
มันฮ้อง
มันสิดังก็ดังอั่นกับแก้ว่ามันดังอ้ออ้ออ้อ2-3รอบ
โอ้
สายหลายเที่ยแล้วเสียงนี่ดังหลายเที่ยแล้ว
ในหูนี่
ก็เลยแปลกใจเออก็เลยแปลกใจก็เลยย่างมามื้อนั้น โลนตุบใส่หน้าเลยมื้อนั้น
ไม่หยังล่ะโลน
โลนตุบแล้วหายไปเลยแหม
ไม่หยังล่ะโลน
โอ้ยก็ว่ามันงูใหญ่คันก็ว่ามันงูล่ะพี่
เจ้าก็แล่นเลยติ
ว้ายแล่นฮอดพู้นล่ะเนาะ
โอ้
มันธรรมดาเด้อนี่
เอออันไปเบิ่งดูเจนุชอันที่ว่างูลอกคราบที่เจ้าเห็นอยู่หม้องใด
เออ เนี่ยเนี่ย
อืมอืม
นี่
เจนุชได้เป็นคนเห็นมื้อนั้น
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่
อืม
ไปเบิ่งดู
นี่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 
โอ้ยอย่าเข้าไปใกล้เด้อ
เดินด้วยความระมัดระวัง FC เพิ่นว่าป้าเป็นตาย้านนะ
รูเพิ่นเด้นี่นี่
โอ
นี่นี่รูเพิ่นเด้นี่
้ โอ้
ดีบ่เจเอ้าเจนุชเจ
ของแท้เด้นี่รูเพิ่น
อันนี้
นุชคาบงูไปใส่เบิดคือแปลนแท้เจนุช
โอ๊ยเพิ่นก็ไปของเพิ่นแล้วเนาะ
คือ เอามื้อนั้น
เลื้อยออกมานี่วิ่งกันเลยดินี่
โอ๊ยเพิ่นนอนเนาะ
อื
เอามื้อนั้นมันมีคราบงูอยู่นี่ฮะ
ม
เออ
เสียงหยัง
โอ๊ย
ฮะ โอ้ยเฮ็ดให้ตื่นกว่าเอ้า
เห็นเป็นตัวไหน
อันเจงูมันคือแปลนแท้บัดนี้
เพิ่นไปแล้ว เพิ่นหาบักใหม่
ว่า
ตัวไหนลูก
อยู่เด้อ
152
อยู่ในนี่วะ
ฮะ
เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
152
โอ้
152
อยู่ใกล้ๆหม้องน้องเห็น
ก็ยัง 152 อยู่
โอ้ยไสน้องต้าอยู่ซี้อยู่ทางนี้บ่อีหล่าเห็นอยู่นี่บ่
152
อืม
ตัวเดียว
ชัดเลยแม่นบ่
สามตัวเลยโอ้
แม่น
ย152
เบิ่งสามเที่ยก็เห็นสามเที่ย
เออเบิ่งสามเที่ยก็เห็นสามเที่ย152
ย้านงูกระป่อง นี่เด้ออัน
ธรรมดาเด้อ
เอาเจนุชคาบงูอันมื้อนั้นมันเหลืออยู่เด้อันเบิกทรัพย์เอาออกบ่หมด
เพิ่นเอาหนีแล้วมั้ง
โอ้ยข้อยคือย้านแท้บัดนี้เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่แม่นไข่งูบ่เนี่ยแตกอยู่นี่ นี่ๆๆบ่หันไปพ้องูตะปะค่ะ ฮ้องออกๆอยู่นี่มา โอ้หูเกลี้ยงแปนขนาดไม้ลายเด้อเจนุชบาดนี้ คาบงูก็บ่เห็นน่ะ นี่ล่ะพี่น้อง เบิกทรัพย์เคยฝันว่าอันนาคีน้อยมาลำอยู่นี่ล่ะโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยตอนนี้
บ่
ย้านงูกระป่อง
อืม
ฮ้องอยู่นี่บ่มื้อเช้านี่ออกๆเนี่ย
ห้องนี่ล่ะโอ้โอ้นี่ล่ะ
โอ้เขียนให้น้องแหน่อันเตรียมปากกาให้น้องแหน่เด้อบาดนี้ข้อย
ถือลูก
พา FC ส่องจักบาทก่อน
ไหน
เพิ่นน่ะเห็นอยู่นี่ล่ะ FC เห็นบ่ ก่อนอื่นเอา ระแวงไปหมด เอางาไม้ออกก่อนย้านงู โอ้ยบ่ได้ทำความ
ระวังงูเด้อ
จังว่านั่นแหล้ว เทิงย้าน เห็นอยู่นี่ว่าซั่น FC เห็นบ่ มื้อเช้า เห็นอันนั้นแหม งูตะปาแหมหัวสามเหลี่ยม สันสามเหลี่ยมแต่ว่าลายงามงาม เดี๋ยวน้องตาไปยืนทางพุ่นดีกว่าเฮา บ่ไกลหูดอกย้านหูหลายหลายเนาะอยู่นี่ ยืนอยู่นี่เออเอานี่ละตา
ตัวใหญ่เติบอยู่นี่ใหญ่เติบอยู่ เบิ่งรูก็รู้เบิ่งรูก็ใหญ่เติบ
อีหลาเห็น อีหลายกมาทั้งพี่บัดยกกระดาษมาแน่อีหลาเห็นเลยนี่ อีหลาบ่เอ้าคือบ่เขียน52ให้อีหลานะอีหลาเห็น52ชัดๆ
152เนี่ย
ตัดเอาบ่
ตัดเอา
ตัดเอา
อีหลาฝันบ่งวดนี้
บ่จ้า แต่เห็นเลขตัวนี้
โอ้เห็นเลข
เห็นเลขแล้วโค้งสุดท้ายน้องริต้านะคะ คันเพิ่นอยากบอกนี่แม่นได้เด้เนาะ
น้อยถ้าได้ เอ้าก็ยังว่าโยงงงหลายว่าหั้นจูงมือเราเสยนึกว่าไปหยังพามาเบิ่งอันนี้ยายว่าซั้นต้นไม้ว่าซั้น
เต้ ถือโทรศัพท์ก็บ่ทัน
บ่ถือโทรศัพท์ว่าซั้นมันจับแขนไว้เพิ่นแหมเพิ่น
เออเดี๋ยวได้จับนิ่งๆนะ
อ้อมโคกเพิ่นอ้อมเลยแหม
152ค่ะ FC ตัดเลนเอาเด้อน้องเห็นชัดตูบักใหญ่เด้อบ่อีหล่า
จ้า
กันถืออีหล่าอยากได้หยัง เพื่อ FC หมาน3ตัวสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเจนุชเนาะ
เออ แม่นอยู่อยากได้หยังอีหล่ะ
อยากได้เงิน
อืมไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียนบ่
แม่นจ้า
ยามอีหล่าไปโรงเรียนอีหล่าไปกินข้าวจั่งใด
กินข้าว
อุ๊ย อย่าปาก นี่ละเสียงชัดๆเลย FC อีหลาตาตื่นยบแล้วอยู่ไสล่ะเฮ้ย เจ๊เจ้ายินคือข่อยบ่
โอ้ยได้ยินแล้วเนาะเต็มๆหูสองหูแล้วเนาะ
อย่าปากเพิ่นสิเห็นเฮาอยู่หม้องใดซื่อใดเจ้าว่า
หูโกนนั่นน่ะ
อย่าปาก อย่าปากอย่าปาก โอ้เพิ่นฮ้องให้ยินเลย บักห่าโดดใส่ย่องแล่นบ่ทัน งูบ่เจ้หรือว่าอิหยังคือฮ้องจั่งซี้ โอ้ อยู่หม้องใดฮะ
โกนโกนน่ะ
อยู่ในโกนบ่
อยู่ในโกนอยู่ในรูรูบักใหญ่เลย
FC หูยินบ่จ้าน้องริต้าสะดุ้งเลย อยู่ไสวะ อย่าปากแฮงอย่าปากแฮง
มื้อนั้นเพิ่นก็ผ่านมานี่ล่ะมื้อนั้น
เงียบไปแล้ว แต่ตอนนี้เดี๋ยวบ่เห็น เดี๋ยวนำเสียงบ่ทันเห็น เสียงอีหยังพี่น้องคอมเมนต์ด่วนค่ะ ถ้าเป็นงูแอดมินสิได้ระวัง เสียงป๊าดมาฮ้องใส่คักแท้ยาย ว้าย แม่นหยังล่ะสุ โอ้มาคอตก โอ้ย มาฮ้องใส่คักใส่แน่แท้น้อปู่เอ้ย เหงื่อแตกพัดพัดพัดว่ะ มามาน้องต้าน้องต้ายกจักบาทสิปิดคลิประย่านมาเนี่ย คัน FC คิดว่าเสียงอีหยังคอมเมนต์มาด่วนเนาะค่ะ เสียงแบบนี้เลยบ่เจนุช
แม่น
เจนุชบ่ต้องฮ้องให้ฟังยากเพิ่นว่าฮ้องบ่คือเพิ่นว่า เพิ่นฮ้องให้ฟังเองเลย
<chuckles> เออ
สิฮ้องอีกบ่หือ
แม่นอยู่ อยู่คนเดียวนี่มาเพิ่นว่าฮ้องให้ฟัง อยู่คนเดียวมาซุคนเดียวสิได้ฟังดู๋ดู๋
ฮ้องแบบนี้บ่
แม่นแบบนี้แหละแบบเดียวกันเสียง
ข้อยบ่มั่นใจเลยว่าเสียงหยังนี่
มาอยู่ผู้เดียวได้ยินโลด
ฮ้องอีกแม่ปู่
อ้อ ขึ้นมาแล้วแหละเสียงเพิ่น
อยู่ไสล่ะเจ้คือเสียงดังแรงแท้คือบ่เห็น
เสียงแรงอยู่เนาะ
โอ้ย ไปอีหลาไปนั่งพู้นย้านห่าแม่นงู เอาคลิปนี้จบไว้ซะก่อน FC คอมเมนต์ด่วนเด้ค่ะ